สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจันในช่องสะใภ้เยอรมันอีกครั้งนะคะ วันนี้จันจะพาทุกคนมาทำเค้กที่อร่อยแล้วก็ขึ้นชื่ออีกชนิดหนึ่งของเยอรมันเลยนะคะทุกคน นั่นก็คือช็อกโกแลตเค้กเชอร์รี่ค่ะทุกคน ส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวจันลงรายละเอียดไว้ให้นะคะทุกคน มาทำตามเลยค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาตีส่วนผสมเป็นไข่ขาวก่อนนะคะ ทุกคนตีให้เป็นเนื้อมูสให้ขึ้นฟูเลยนะคะ แล้วเราจะมาตีไข่แดงกันต่อไปค่ะ อันดับแรกตีไข่ขาวก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ตีไข่ขาวกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน
แล้วเราก็จะตีไข่ขาวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน สังเกตดูไข่ขาวจะขึ้นฟูเป็นมูสแบบนี้เลยนะคะทุกคน เมื่อไข่ขาวขึ้นฟูดีแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาตักออกค่ะ แล้วเราจะมาตีส่วนผสมอันต่อไปกันนะคะ
ขึ้นฟูดีมากเลยค่ะทุกคน ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาตีส่วนผสมของไข่แดงกันนะคะทุกคน กับนำ้ตาลทรายนะคะทุกคน ตีใส่ไข่ขาวพอเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามา ผสมไข่ขาวลงไปเลยค่ะทุกคน นี่เนื้อครีมประมาณนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ไข่แดงกับนำ้ตาลที่เราตีเมื่อกี้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาทยอยแบ่งไข่ขาวใส่ลงไปนะคะ ทุกคน แล้วก็ค่อยๆผสมไข่ขาวลงกับไข่แดงนะคะ ทุกคนแต่ค่อยๆเบามือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่ขาวมันจะยุบตัวค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ ผงโกโก้แล้วก็แป้งมันแล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ทุกคนจันเทผสมลงไปด้วยกันทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็จะมา ร่อนใส่นะคะ แต่พยายามร่อนใส่ทีละนิดนะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวหมดนะคะ เดี๋ยวไข่ขาวมันจะยุบตัวค่ะทุกคน แล้วก็ทยอยคนต่อนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะทุกคน ค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมทั้งหมดอย่างเบามือนะคะ ทุกคน คนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเทลงพิมพ์กันค่ะทุกคน อันนี้เราก็เทใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เคาะก้นพิมพ์นิดนึงนะคะ ทุกคนสังเกตดูว่ามันจะเป็นฟองเนี่ยอากาศอย่างนี้นะคะ ทุกคน เราไล่ฟองอากาศออกนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้มันออกนะคะ แล้วเราก็จะเข้าเตาอบนะคะ อยู่ที่100จนอบอยู่ที่170องศานะคะ ประมาณ 25 นาที หรือว่าเราคอยเช็คดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิเตาแต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นนำ้เชอร์รี่นะคะ 350 กรัมนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็เป็นแป้งมันนะคะ ทุกคน กับนำ้ตาลทราย เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนแป้งสุกนะคะทุกคน
Viel zu tun, ne?
ก็จะได้ น้ำข้นๆแบบนี้นะคะ เหนียวๆแบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ เชอร์รี่ลงไปนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนเชอร์รี่เบาๆนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามา ทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็พักให้ มันเย็นๆแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาประกอบกันหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจันจะเช็คแป้งดูนะคะ ว่าสุกหรือไม่สุกแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เช็คดู จิ้มไปตรงกลางเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ายังมีเนื้อแป้งติดอยู่อย่างนี้นะคะ ถือว่ายังไม่สุกนะคะ เราก็จะอบต่อไปอีกค่ะทุกคน อันนี้จันก็จะมาตีวิปปิ้งครีมต่อนะคะทุกคน ค่ะแล้วเราก็จะมาทยอยใส่ Sahnesteif ลงไปนะคะ อันนี้มันเป็นตัวช่วยให้วิปปิ้งครีมแข็งตัวนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็น นำ้ตาลวนิลานะ แล้วก็จะเป็น นำ้ตาลไอซิ่งนะคะทุกคน ทยอยใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราก็ได้ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้ว เราได้วิปครีมแล้ว แล้วก็มีเชอร์รี่ ต่อไปเราก็จะรอแค่ขนมปังให้มันสุกนะคะทุกคน ขนมเค้ก ขนมปัง <laughs> แป้งเค้กสุกแล้วเราก็จะมาประกอบส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะทุกคน แต่เราต้องรอให้แป้งเค้กเย็นสนิทนะคะทุกคน แล้วค่อยมาตัด ค่ะ ต่อไปเราจะมาประกอบเค้กกันนะคะ อันนี้เป็น แอลกอฮอล์นะคะ สำหรับเค้กเลยนะคะ Kirschwasser เนาะ แล้วเราก็ค่อยๆหยดลงไปเลยนะคะทุกคน มาใส่ด้วย เชอร์รี่นะคะทุกคน เหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้ประมาณสัก1เซนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็น วิปปิ้งครีมนะคะทุกคน แล้วเวลาเรากดลงไปมันก็จะ ดันออกมาข้างนอกอีกนะคะ แบบนึงนะคะ ใส่ไปเยอะเลยค่ะ ต่อมาก็จะมาเป็น วิปครีมที่เราตีไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวจันจะเอาพิมพ์อันนี้ครอบลงไปนะคะทุกคน เวลานั้นจะได้เกลี่ยง่ายค่ะ ใส่ชั้นต่อไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็กดเบาๆนะคะ แล้วก็ ใส่ ทำอย่างนี้อีก เหมือนชั้นแรกเลยค่ะทุกคน นี่จะใส่หมดเลยนะ
Mhm.
ค่ะแล้วก็ชั้นสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วเมื่อกี้จันน่ะลืมใส่อันนี้ชั้นที่สอง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไปได้ค่ะ แล้วชั้นสุดท้ายเราก็ใส่ปิดไปเลยค่ะ ข้างหน้าไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ ตัดไม่สวยไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ มาใส่ วิปปิ้งครีมอีกรอบนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เราก็เอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ทุกคนให้วิปปิ้งครีมเซ็ตตัวเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กตกแต่งเค้กกันด้วยวิปครีมอีกทีนึงค่ะทุกคน ค่ะทุกคนกลับมาต่อกับเค้กนะ เชอร์รี่เค้กนะคะ เพราะว่าเมื่อวานน่ะจันทำไว้แต่ว่ากะว่าจะทำให้เสร็จแต่ว่ามันไม่เสร็จ เพราะว่าจันต้องรีบไปทำงานก็เลยจะมาทำต่อวันนี้ แต่ถ้าใคร ว่างก็ทำต่อให้เสร็จวันเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อวานจันไม่ว่างจริง จันก็เลยจะมาทำต่อวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นวิปปิ้งครีมที่เราตีนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาปาดเค้ก ปาดวิปปิ้งครีมกันเลยค่ะ อันนี้จันใส่ไปทีเดียวเลย เดี๋ยวเรามาปาด พร้อมกัน นี่ค่ะ แล้วก็ปาดไปให้รอบๆเลยนะคะ เกลี่ยครีมไปให้ทั่วเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาโรยช็อกโกแลตกันนะคะทุกคน อันนี้จันก็จะทำอย่างนี้ แล้วก็ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไปรอบๆจนกว่าจะเสร็จเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็โรยข้างบนเลยค่ะ จะใส่ให้หมดเลย <laughs> อร่อยดีค่ะช็อกโกแลต แค่นี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็มาแต่งด้วยวิปครีม เสร็จแล้วก็มาแต่งด้วยนี่เลยค่ะ เชอร์รี่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่ถ้าใครจะเอาอะไรมาตกแต่งเพิ่มก็ได้เลยนะคะ เอาที่ตามไอเดียของทุกคนชอบเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน
สุดท้ายนี้จันก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงจันฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคน จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปของจันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ